ข่าวค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 6 มกราคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนออะไรยังไงแรชฟอร์ดลุ้นคัมแบ็กผีหลังจากที่อาโมริมนั้นโดนปลดเป็นที่เรียบร้อย เมื่อมาครับแรชฟอร์ดมีโอกาสจะกลับมาพิสูจน์ตนเองในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดกับทางของฝั่งแมนยูกันอีกครั้ง หลังจากที่สโมสรตัดสินใจปลดรูเบนอาโมริมออกจากตำแหน่งกุนซือในครั้งนี้แรชฟอร์ดในวัย 28 ปีถูกอาโมริม drop จากทีมและก็ส่งตัวให้กับทางของแอสตันวิลล่ายืมตัวไปใช้งานในช่วงตลาดหน้าหนาวปีที่แล้ว แม้เขาจะเป็นคนทำประตูแรกในยุคของกุนซือชาวโปรตุเกสเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนปี 2024 และก็ยิงไปแล้วมากถึง 3 ประตูจากทั้งหมด 6 เกมแรก แต่ว่าสุดท้ายเขาก็กลายมาเป็นส่วนเกินในสายตาของอาโมริมทันทีหลังจากที่ไม่สามารถที่จะเบียดกลับมาเข้าสู่ทีมในครั้งนี้เพิ่มเติมได้แรชฟอร์ดเองก็ทำผลงานได้ดีกับพนักของวิลล่าในครั้งนี้ด้วยการทำไปทั้งสิ้น 10 ประตูแอสซิสต์จากทั้งหมด 17 ครั้ง จนกระทั่งย้ายไปซบบาร์เซโลนาเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแรชฟอร์ดทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจขณะที่บาร์เซโลนาเองนั้นสนใจจะดึงตัวเขาไปร่วมทีมถาวรอย่างไรก็ตามปัญหาทางการเงินของบาร์เซโลนานั้นทำให้พวกเขาเองพยายามจะต่อรองค่าตัวให้ต่ำกว่า 26 ล้านปอนด์เนื่องจากว่าได้สัญญายืมตัวไม่มีออปชั่นในการบังคับซื้อขาดในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามการที่อโมริมอำลาโอลด์แทรฟฟอร์ดอาจจะทำให้มุมมองต่ออนาคตของแรชฟอร์ดนั้นเปลี่ยนไป เนื่องจากว่าเขายังคงมีสัญญากับทัพปีศาจแดงยาวจนถึงปี 2028 ในครั้งนี้สำหรับมาคัส แรชฟอร์ดเองนั้นถือว่าเป็นลูกหม้อขนาดแท้ของสโมสรที่ขึ้นชื่อหรือว่าขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่มาตั้งแต่ช่วงปี 2016 ฝากผลงานยิงไปแล้วมากถึง 138 เกม จากการลงสนาม 426 นัด พร้อมพาทีมคว้าแชมป์ FA คัพ ลีกคัพ 2 สมัย และก็ยูโรปาลีกอีก 1 สมัยในครั้งนี้ ก็เป็นว่างานนี้แรชฟอร์ดนะครับผมในการลุ้นคัมแบ็กกลับมาอย่างผีแดงหลังจากที่อาโมริมนั้นโดนปลดในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อย ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็ได้กันว่าเขาจะกลับมาจริงหรือไม่ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเนวิลแนะโค้ชใหม่ผีไม่ใช่เวทีของแปลกหรอกนะ เมื่อแกรี่เนวิลนักวิเคราะห์สกายสปอร์ตมองว่าการคุมทีมใหญ่อย่างแมนยูไม่ใช่งานทดลองความแปลกใหม่ แต่ว่าต้องเป็นกุนซือที่สไตล์เหมาะกับองค์กร และก็มากบารมีในครั้งนี้มากพอ โดยแมนยูเพิ่งจะปลดรูเบนอาโมริมออกจากตำแหน่งเฮดโค้ชเช่นเส้นความจองหอง และก็อัตราในระบบ 3-4-2-1 เพราะทำงานมาครบปี ไม่เห็นจะมีอะไรพัฒนาไปชิ้นเป็นอัน ระหว่างนี้ดารินเฟเชอร์จะทำหน้าที่รักษาการเพื่อจะทาเตะเกมเยือนเบิร์นลีย์วันที่ 7 มกราคม เป็นอย่างน้อย หรืออาจจะลากยาวจนถึง FA คัพรอบ 3 เปิดบ้านพบกับไบรตันในวันที่ 11 มกราคม แน่นอนว่าเนวิลฐานะที่เป็นลูกหม้อของทัพปีศาจแดงเองนั้น ผู้ที่ติดตามผลงานของ สโมสรมาตั้งแต่อดีตจนถึงเป็นอดีตผู้จัดการทีมเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันล้างมือในอ่างทองคำสิ้นสุดฤดูกาล 2012 พบว่ามีการแต่งตั้งหัวหน้าผู้ฝึกสอน ผิดฝาผิดตัวต่างสไตล์กับองค์กรหลายต่อหลายครั้งดังนั้นการแต่งตั้งบอสใหม่ครั้งต่อไป อดีตรองกัปตันอย่างเขาเนี่ยอยากจะเห็นคนที่สามารถทำให้ทีมเล่นบอลแบบเปี่ยมอัตลักษณ์ในครั้งนี้ดังเดิมได้ของแมนยูได้และก็เลิกทดลองของแปลกในครั้งนี้สักทีผมคิดว่าแมนยูเองน่าจะปรับตัวเข้ากับระบบกองหลัง3คนในครั้งนี้ได้ดีกว่านี้การเปิดปากผ่านทางด้านของพอดแคสต์ของ Sky Sports นายเองก็รู้สึกตกใจมากที่ตลอดช่วงเวลาที่บริเวณอาโมริมคุมทีมพวกเขายังคงเล่นได้อย่างย่ำแย่ในระบบนั้นมันเป็นระบบที่ยากเลยนะวิงแบ็กที่ท้าทายตำแหน่งกองหลังกองหน้าตัวกลางก็เป็นตำแหน่งที่ยากมากเลยนะมีตำแหน่งเฉพาะทางในระบบนี้หลายตำแหน่งแล้วรวมถึงเซนเตอร์แบ็กในครั้งนี้เพิ่มเติมไปอีกด้วยแต่ว่านั่นก็เป็นความล้มเหลวของทั้งหัวหน้าผู้ฝึกสอนนักเตะและก็สโมสรในแง่ของการที่ไม่สรรหาผู้เล่นให้กับเหมาะสมกับระบบนี้ซึ่งบริฟันเก่าก็มีปรัชญาของตนเองโจเซ่ มารินโญ่เล่นในฟุตบอลในสไตล์ของตนเองเช่นเดียวกับเดวิดมอยและก็เอริกเทนฮากก็เล่นฟุตบอลในสไตล์ที่แตกต่างกันออกไปจากที่แมนยูเล่นเป็นปกติในครั้งนี้ซึ่งอาโมริมเล่นฟุตบอลในสไตล์ที่แตกต่างจากคณะของฝั่งแมนยูที่คาดหวังไว้ในครั้งนี้ค่อนข้างจะมากโขเลยทีเดียวซึ่งการทดลองแบบนี้ต้องหยุดได้แล้วมีทางด้านของทางฝั่งวิดีโอออนไลน์ที่ดีมากซึ่งเซอร์บ๊อบบี้ชาตันพูดถึงสิ่งที่แมนยูเป็นฐานะที่เป็นสโมสรฟุตบอลที่กล้าหาญและน่าตื่นเต้นใช้ผู้เล่นอายุน้อยสร้างความบันเทิงใจให้กับแฟนบอลขึ้นชื่อนะว่าแมนยูต้องกล้าที่จะเสี่ยงและกล้าที่จะเล่นฟุตบอลในเกมรุกแมนยูเองต้องแต่งตั้งผู้จัดการทีมที่เหมาะสมกับ DNA ของสโมสรดูอย่างอาแจ็กซ์สิจะไม่เปลี่ยนแปลงเพื่อใครบาร์เซโลนาสิจะไม่เปลี่ยนแปลงเพื่อใครผมจึงไม่เชื่อว่าแมนยูควรจะเปลี่ยนแปลงเพื่อใครเช่นกันคุณไม่สามารถจะบอกได้ว่าผู้จัดการทีมเหล่านี้ไม่ใช่โค้ชที่ดีแต่พวกเขาทั้งหมดนั้นเข้ามาพร้อมกับแนวความคิดที่แตกต่างกันสไตล์การเล่นที่แตกต่างกันปรัชญาที่แตกต่างกันและก็ไม่มีใครที่เหมาะกับวิถีของแมนยูจริงๆสโมสรต้องหาผู้จัดการทีมที่มีประสบการณ์ที่เต็มใจที่จะลงเล่นฟุตบอลที่รวดเร็วสนุกสนานบุกโจมตีได้ดีและก็ดุดันนะซึ่งตัวเต็งของสายตาบ่อนรับพนันเวลานี้ทั้งโอลิเวอร์ กราสเนอร์จากคริสตัลพาเลซและก็เกเรต เซาเกตว่างานนี้ก็ไม่ใช่กุนซือแผงหลัง4คนบุกแหลกเหมือนกันแต่เป็นการตั้งรับและรอโต้กลับด้วยความประการหลัง3ในครั้งนี้ทั้งสิ้นเลยก็ว่าได้ก็เป็นว่างานนี้ถ้าเลือกได้นะฮะขอชาบีเอร์นันเดสก็แล้วกันอย่าเอากราสเนอร์กับทางด้านของ เซาเกจมาเลยมันได้ไม่คุ้มเสียหรอกนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอยากได้คนคนนี้เมื่อหมามุ้ยยกน้าทู NO.1 ตัวเลือกโค้ชผีในครั้งนี้เมื่อพอสโคตำนานของฝั่งแมนยูเปิดเผยว่าเขาเองนั้นอยากได้ตัวโทมัสทูเคิลนายใหญ่ทีมชาติอังกฤษมารับงานคุมทีมแบบถาวรในช่วงซัมเมอร์นี้โดยปีศาจแดงเพิ่งจะแยกทางกับพนักของรูเบน อาโมริมเมื่อวานนี้และคาดการณ์กันว่าจะมองหาผู้จัดการทีมแบบถาวรคนต่อไปตอนช่วงซัมเมอร์โดยนาทูจะหมดสัญญาหลังจากที่พาสิงโตคำรามลงสนามสู้ศึกฟุตบอลโลกปี 2026 ซัมเมอร์หน้าซึ่งสโคมองว่าเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับผมแล้วเบอร์หนึ่งในใจผมอยากจะให้ได้ตอนซัมเมอร์ก็คือโทมัสทูเคิลแน่นอนที่สุดแล้วผมว่าทูเคิลนั้นจะพาทีมทำผลงานได้ดีสุดออกมาในครั้งนี้ได้สัญญาของเขากับทีมชาติอังกฤษนั้นมีเพียงแค่ซัมเมอร์นี้เท่านั้นผมคิดว่าเขาอาจจะมีอารมณ์แปรปรวนนิดหน่อยและควบคุมในครั้งนี้ยากบ้างนะแต่เขาก็เคยทำแบบนั้นมาแล้วกับสโมสรใหญ่เขาเปลี่ยนแปลงทีมชาติอังกฤษได้เป็นอย่างดีทีมชาติอังกฤษดีขึ้นภายใต้การคุมทีมของเขาในเวลานี้เลยก็ว่าได้นะก็เป็นว่างานนี้สโคบอกว่านาทูเนี่ยน่าสนใจไม่ใช่น้อยดีที่สุดที่เขาคิดว่าน่าจะเลือกมาแล้ว เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมื่อตำนานและแมนยูควรที่จะดึงอดีตกุนซืออาร์เซนอลแทนที่รูเบน อโมริมนะเมื่องานนี้พอล บาร์เกอร์อดีตแบ็คขวาของฝั่งแมนยูออกโรงแนะนำต้นสังกัดเก่าของเขาตั้งแต่อดีตกุนซืออาร์เซนอลอย่างทางด้านของอูไน เอเมรี่มาเป็นผู้จัดการทีมหลังสโมสรตัดสินใจปลดรูเบน อาโมริมออกจากตำแหน่งโดยอาโมริมส่งสัญญาณถึงความไม่พอใจต่อบอร์ดบริหารอย่างชัดเจนโดยเฉพาะประเด็นการไม่สนับสนุนเขาในตลาดนักเตะช่วงเดือนมกราคมและก็ยิ่งทวีความตึงเครียดขึ้นไปอีกหลังเกมที่เสมอกับพนักของฝั่งบริต 1-1 ซึ่งเขาเองก็ย้ำว่าตนเองคือผู้จัดการทีมไม่ใช่โค้ชจนสุดท้ายที่สุดแล้วบอร์ดบริหารแมนยูตัดสินใจยุติบทบาทของเขาซะเลยหลังพาทีมชนะเพียงแค่ 25 จากทั้งหมด 63 นัดนับตั้งแต่ที่รับงานต่อจากทางด้านของเอริก เทนฮากเมื่อพฤศจิกายนปี 2024 ซึ่งทางพอล บาร์เกอร์มองว่าโอลิเวอร์ กลาสเนอร์คือกุนซือคริสตัลพาเลซนั้นเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจแต่เขาเชื่อได้เลยนะว่าสโมสรไม่ควรจะมองข้ามอูไน เอเมรี่ที่กำลังทำผลงานยอดเยี่ยมกับแอสตันวิลล่าแถมมีประสบการณ์ทั้งในพรีเมียร์ลีกและก็ฟุตบอลยุโรปอย่างชัดเจนมันคงจะไม่เกิดขึ้นแน่กับผู้เล่นชุดนี้แต่ผมอยากจะเห็นรอยคีนเป็นส่วนหนึ่งของทีมงานโค้ชเป็นอย่างมากพวกเขาร้องไห้ฟ้องเอเจนต์หลังจากที่ฝึกซ้อมครั้งแรกอย่างแน่นอนสมัยนี้พวกนักเตะนั้นถูกตามใจ ในครั้งนี้มากเกินไปกันแล้วแต่ผมก็คิดว่าตอนนี้มีตัวเต็งที่น่าสนใจอยู่หลายคนแล้วกราสเนอร์เป็นหนึ่งนั้นอย่างแน่นอนจากสิ่งที่เขาทำกับแฟรงก์เฟิร์ตและสิ่งที่เขาทำกับคริสตัลพาเลซมันน่าเหลือเชื่อเป็นอย่างมากผมอยากจะมองไปที่ผู้จัดการทีมบอร์นมัธเขานั้นเป็นอีกหนึ่งที่ตอนนี้กำลังอยู่รู้สึกนะฮะร้อนรุ่มอยู่ข้างในเพราะเมื่อเขาได้ผู้เล่นที่ดีมาและก็สร้างทีมที่แข็งแกร่งได้แล้วเขาก็ต้องเสียพวกเขาไปเพราะเรื่องของเงินอยู่ดีลองดูผู้เล่นที่เขาเสียไปสิแล้วพวกเขาเองนั้นก็ยังคงสามารถที่จะแข่งขันกับทีมที่เรียกว่าดีสุดในลีกในครั้งนี้ได้ซะอีกนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วง เย็นครับขอบคุณทุกคนที่รับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ